โรงเรียนบ้านสุขสำราญ ตั้งอยู่หมู่ที่หนึ่ง ตำบลหูทำนบ อำเภอปะคำ จังหวัดบุรีรัมย์ ผู้อำนวยการสถานศึกษา นายวีรวัฒน์พัชนี ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ บุคลากรในโรงเรียนมีทั้งสิ้น ยี่สิบสอง คน จำนวนนักเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สามร้อยสามสิบ คน ผลงานและรางวัลในรอบปีการศึกษาที่ผ่านมา โรงเรียนบ้านสุขสำราญได้ผ่านการประเมินสถานศึกษาปลอดภัย ภายใต้มาตรการ สาม ป ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนบ้านสุขสำราญได้ผ่านการประเมินโรงเรียนคุณธรรมสพทระดับ สาม ดาว ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนบ้านสุขสำราญได้ผ่านการประเมินสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนบ้านสุขสำราญได้เข้าแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันนักอ่านข่าวรุ่นเยาว์ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ป หนึ่ง ถึง ป หก การแข่งขันวาดภาพระบายสี ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางร่างกาย ป หนึ่ง ถึง ป หก โรงเรียนบ้านสุขสำราญ มีการประเมิน พี ดี ซี เอ ภายในโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง โดยท่านผู้อำนวยการได้มีนโยบายในการบริหารจัดการภายในโรงเรียน โดยใช้รูปแบบ แอล เอฟ ซี เอ Model L Love of Education รักการศึกษา ท่านผู้อำนวยการได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการอ่านออกเขียนได้ จึงได้จัดทำกิจกรรมอ่านคล่องเขียนคล่อง ให้นักเรียนโรงเรียนบ้านสุขสำราญอ่านคล่องเขียนคล่อง ในทุกระดับชั้น F Focus on Social Development มุ่งพัฒนาสังคม ท่านผู้อำนวยการได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการพัฒนาผู้เรียน โดยได้นำนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆกับสังคม ชุมชน เพื่อพัฒนาสังคม บ้าน วัด และโรงเรียนให้น่าอยู่ยิ่งขึ้น A. Appreciate of Thai Culture ชื่นชมวัฒนธรรมไทย โรงเรียนบ้านสุขสำราญ ได้ส่งเสริมและปลูกฝังให้นักเรียนตระหนักเห็นถึงความสำคัญของวันสำคัญทางศาสนา ตามแนวโรงเรียนวิถีพุทธ C. Care of the Environment ใส่ใจสิ่งแวดล้อม โรงเรียนบ้านสุขสำราญได้เล็งเห็นถึงปัญหาสิ่งแวดล้อม โดยแต่ละภาคการศึกษา ท่านผู้อำนวยการจะนำคณะครู นักเรียน ร่วมกันปลูกต้นไม้ ปลูกผักสวนครัว พัฒนาภูมิทัศน์ภายในโรงเรียนให้ร่มรื่น น่าอยู่ ส่งเสริมนักเรียนให้หันมาใส่ใจเรื่องสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้น และปลูกฝังให้คุณครู และเด็กรู้คุณค่าในการใช้ทรัพยากรในท้องถิ่นให้เกิดประโยชน์สูงสุด ทั้งหมดที่กล่าวมานี้ โรงเรียนบ้านสุขสำราญ มุ่งมั่น ตั้งใจ สร้างคนดี คนเก่ง และมีคุณภาพ เพื่อพัฒนาประเทศชาติให้เจริญก้าวหน้าสืบไป